สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มะยูสคาร์นะฮะวันนี้ก็อยู่ที่บริษัท เอส พี Center Car ขงเบ้งเสรีไทย เจ็ดสิบ นะฮะวันนี้พามาชมรถครอบครัวเข้าใหม่นะฮะเป็นรุ่นที่แบบลูกค้าแย่งกันเลยทีเดียวนะฮะด้านหน้าผมด้านข้างผมนี่นะฮะก็คือเจ้าตัว All New Fortuner สองจุดสี่ V ขับ สอง ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆใหม่ๆเลยหมาดๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหานะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ มะยูสคาร์ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับวันนี้ก็พามาชมรายละเอียดคร่าวๆนะครับว่ารถเพิ่งเข้ามาของบริษัทเราจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Fortuner คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับทางช่องของผมให้หน่อยนะครับสำหรับเจ้าตัว All New Fortuner คันนี้นะครับให้มาเป็นนะครับไฟหน้านะครับ Bi-Beam แอล อี ดี Projector นะครับมีไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย มีโลโก้ Toyota ตรงกลางนะฮะดวงใหญ่ๆแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ตัวรถเดิมๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะนี่ได้เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ แบบนี้เลย เอ๊ะใช่นะฮะขอบ ยี่สิบ ยางปี สิบเก้า ยางโตโยนะฮะสวยๆเลยนะครับดิสเบรกสี่ล้อแล้วด้วยนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยนะครับเบาเปิดเป็นสีโครเมียมนะฮะติดกันรอยมาให้นะครับฟิล์มต่างๆติดมาให้หมดแล้วนะครับรถสีขาวมุกสีไม่มีเพี้ยนเลยด้านท้ายนะครับไฟท้ายของเขาจะได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ Guiding Light นะครับนะไฟเลี้ยวไฟถอยจะเป็นหลอดไส้นะครับไฟเลอร์ไฟเบรกรุ่นที่สามนะครับเสารับสัญญาณแบบ shark fin นะครับมีกล้องถอยหลังนะครับแล้วก็ได้เป็นสเกิร์ตแต่งมานะฮะมีกล้องถอยหลังด้วยนะแล้วก็ประตูด้านท้ายนะครับเป็นแบบไฟฟ้าแล้วด้วยนะฮะนี่นะฮะสวยๆเลยคือภายในคือจะให้ดูนะครับสภาพเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ชงเลยนะฮะให้ลูกค้ามาดูก่อนนะครับนะฮะแล้วก็ในส่วนตัวรายละเอียดต่างๆสวยๆเลยนะครับภายในจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนั่นเองนะครับแอร์ราวแล้วนะครับเบาะแถวที่สามนะครับพับได้นะฮะแบบนี้เลยด้านข้างนะครับมีพรม diamond cut ติดมาให้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนี่นะครับแล้วก็ประตูนะครับมีระบบกันหนีบมาให้ด้วยนะครับดูมันจะหนีบหรือว่ามันจะหยุดนะครับนี่มีระบบกันหนีบมาให้ด้วยนะครับนี่เรื่องอ่า safety ก็ให้มาเยอะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน ในส่วนของแถวที่สองนะครับนะแผงประตูนะครับเป็นพลาสติกหล่อขึ้นรูปมานะครับหุ้มด้วยกับหนังสีน้ำตาลนะฮะกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับเบาะสีน้ำตาลเดิมๆนะครับนี่แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับเป็นแบบนี้มีในส่วนของตัวที่ชาร์จแบตนะฮะ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับนี่ติดมาให้มี power outlet นะครับไฟตรงนี้จะเป็น แอล อี ดี นะฮะอ่ะไปดูด้านหน้ากัน ในส่วนของด้านหน้านะครับ เบาะคันนี้จะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเลยนะฮะ ไฟฟ้าฝั่งคนขับนะฮะ นี่เลยนะครับ แอร์แบ็กเก้าใบนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ Paddle Shift นะฮะ Push Start แล้วก็มีในส่วนของตัวจอนะครับ เป็น Touch Screen นะครับ Navigator นะครับ ระบบ T-Connect L Auto นะครับ มี วี เอส ซี Gear Auto นะครับ หก Speed Eco Mode Power Mode มาให้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าสนใจให้ติดต่อด่วนนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ ดูห้องเครื่องหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะฮะ เป็นตัวเครื่องรหัส สอง จี ดี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคันนี้นะครับนะเดือนมกรานะครับ ก็เป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านั่นเองนะครับ ก็ห้องเครื่องไม่มีแบบเยิ้มไม่มีอะไรเลยนะฮะ สวยๆเลยนะครับ ก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาชมคลิปแบบรายละเอียดอีกคลิปหนึ่งนะฮะ นี่คือพามาชมรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ถ้าสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ หรือว่าจะเดินทางเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ สวัสดีครับ